ไปต่อกันในเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าตำรวจไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใจร้ายอย่างที่คิดนะคะ เป็นภาพความทรงจำดีๆหรือเปล่า <laughs> นะคะ ต้องพูดอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นความทรงจำดีๆของผู้ต้องหารายนี้หรือเปล่านะคะ ที่ทางสภ.เมืองคอนเนี่ยเขาได้มีการซื้อเค้กมาเป่าให้ก่อนที่จะเข้าห้องขังค่ะ พร้อมกับให้ความคิดดีๆกับผู้ต้องหาอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ตั้งใจจะได้นะ เห็นในบัตรประชาชนเราว่า ว่า ครบรอบสามสิบสามปีพอดี วันนี้นะต้อง สิงหาคมนะ ก็วันเกิดเรา เนื่องด้วยวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกุมตัวเราใน ข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็เสพยาเสพติด มัน คือว่าคดียาเสพติดเนี่ย มันก็เป็นคดีที่ผิดต่อบ้านเมืองนะแต่มันก็ไม่ได้เกิน ที่ว่าเราก็กำเนิดกับตัวได้ นะแต่ทางนี้ทางนั้นที่ตำรวจจับไปก็เพื่อเป็นดำเนินคดีตามกฎหมายก็เป็นกฎหมายของบ้านเมืองนะ แต่ว่าในทางนี้ทางนั้นถ้าหากตำรวจดำเนินคดีแล้ว เราไม่กำเนิดกับตัว
ร้อยตำรวจโทชยานันท์หรือว่าหมวดเฟิร์สนั่นเองคนที่ถือเค้กนะคะ เขาบอกว่าช่วงเย็นของวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยระหว่างออกตรวจพื้นที่ที่บริเวณท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยบริเวณนั้นเนี่ยมักจะมีผู้ที่ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดนะคะ จนกระทั่งพบเห็นชายต้องสงสัยคนหนึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มีพฤติกรรมต้องสงสัยค่ะ จึงเอ่อเรียกให้หยุดรถนะคะ แล้วก็แสดงตัวขออนุญาตตรวจค้น ซึ่งชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ยินยอมนะคะ จากการตรวจค้นเนี่ยก็พบมียาเสพเอ่อ ยาเสพติดเนี่ยจำนวน สิบ เม็ดในกระเป๋ากางเกงค่ะ จึงทำการควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจนะคะ และเขาก็ขอดูบัตรประชาชนของผู้ต้องหานะคะ โดยเห็นในบัตรเนี่ยก็ระบุวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็คือตรงกับวันที่เขาถูกจับพอดีนะคะ
อ๋อ
เขาก็สอบถามนะคะ บอกว่าวันนี้เนี่ยอายุครบ สามสิบสาม ปีใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่
ค่ะ
นะคะ เขาก็มีการ อ่า ซักถามกันไป เขาบอกว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยไม่มีครอบครัวนะคะ พักอาศัยอยู่กับยายเพียงลำพังค่ะ เขาก็ให้ความร่วมมือในการซักถามข้อมูลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วหมวดเฟิร์สเนี่ยแอบบอกให้ลูกน้องอะค่ะ นำเงินไปซื้อเค้กวันเกิดมาให้หน่อย แล้วก็จุดเทียนวันเกิด แล้วก็อวยพรนะคะ โดยให้ข้อคิดจะดีจะชั่วอยู่ที่จิตสำนึก ผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็รับปากนะคะว่าจะกลับตัวเป็นคนดีหลังพ้นโทษอีกด้วย
โอ
อื้ม
ค่ะ
น่ารักจริงๆเลย